โอเคครับผมเราก็มาต่อกันในซีรีส์กากไปเทพต่อจากเมื่อวานนั่นเองนะครับนี่ครับคือ ผมไม่ได้เล่นเลยนะเมื่อวานเนี่ยคือปล่อยทิ้งไว้ยาวเลยนะเมื่อคืน นะวันนี้ก็จะโตไปที่เรียบร้อย เรามาดูในส่วนของไอ้ลูกนี้กันบ้างดีกว่าที่มันติดสถานะ นะครับ ว่าจะได้กี่บาทนะกี่บาท นะครับ ผมพิมพ์เลยนะ มันต้องพิมพ์ตรงวันนี้มันต้องพิมพ์ เอาลูกแรกก่อนลูกแรกมาดูว่าจะได้กี่บาททุกคนผมว่านะ 50,000ก็ถือว่าเยอะละ โอ้โหพัน ลูกนี้นะฮะติดสถานะ2สถานะเลยนะ มาดูกันว่าได้กี่บาท 8,000 บาทนะครับผมดีป่ะ กำไรสุดๆอันนี้แมงโก้ผมโตแล้วนะทุกคน มันขายได้กี่บาทนะไอ้แมงโก้ยักษ์เนี่ย ขอดูกัน มันขายได้กี่บาทวะ ผมไม่แน่ใจ นี่แมงโก้ยักษ์ test ดูที่ขายได้กี่บาทต้องได้เยอะ 4,000 อ๋อ น้อยจัด นะครับไอ้ต้นอันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้นะทุกคน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพวกอันนี้ต่างๆติดสถานะด้วยเหรอวะ เพิ่งเห็นเพิ่งรู้นะ ครับแมงโก้ เดี๋ยวนะ มาดูกันดูที่ขายทั้งตัวได้กี่บาท 68,000 โอ้ ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ นะครับก็โอเค นะก็เดี๋ยวขอตัดไปต่อเลยละกันไม่มีอะไรน่าดูละเดี๋ยวขอตัดไปต่อเลย ทุกคนดูสิ่ง ที่มันเอามาขายสิครับ2 ล้านจะไปเอาตังค์มาจากไหน นี่ดูดิมันขายอะนะครับเมื่อกี้มันขายลูกอันนี้ด้วยนะทุกคนมันขายนะ ลูกระดับเลเจนด์นะผม แล้วคือเดินไม่ได้อีกแล้วอะ มันเป็นอะไรอยู่วะ นะครับนี่โอ้โหลูก2 ล้านมาขายเราปลูกลูกนี้ก็ได้ทุกคนเนี่ย นะครับผมปลูกนะ ก็น่าจะได้กำไรเยอะอยู่นะครับผม แล้วก็แครอทตอนนี้ผมซื้อมาตุนโคตรเยอะนะครับก็ไม่มีแล้วละนะครับขอตัดไปต่อเลยมีอะไรละ และแล้วมันก็มาถึงนะทุกคนต้นที่ทำให้เรานั้นกำไรถึงทุกวันนี้นะครับผม แตงโมมันมาขายแล้วมาซื้อเลย แล้วก็เราลองมาปลูกกันดีกว่าว่าจะได้ติดสถานะอะไรหรือเปล่าตอนนี้อยู่ในช่วงสถานะด้วยนะผมเอาหายแล้ว โอเคผมจะปลูกปึ๊บปึ๊บ นี่ นะครับเราก็ปึ๊บ นะแต่ว่ารอบนี้น่าจะแบบไม่ใช่ว่าแบบโตแล้วเก็บขายเลยนะน่าจะรอสถานะเลยนะรอบนี้ คิดว่านะคิดว่า นะครับผม ไอ้ลูกนี้มันขายได้กี่บาทผมอยากรู้ เดี๋ยวไม่เอาผมจะรอให้มันติดสถานะก่อนนะครับวันนี้ เป็นไงไอ้ลูกละ50,000เนี่ย ลูกละ50,000เฮ้ยอันนี้โตแล้วทุกคนเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่อง โอเคเดี๋ยวผมมาดูที่ร้านค้าก่อนนะร้านค้าไม่มีอะไรละ นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวขอ ตัดไปต่อเลยละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอตัดไปเลยนะตัดไปเลยตัดไปเลย ผมก็ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเก็บทั้งสวนดูนะครับว่าจะขายได้ทั้งกี่บาทกันเชียวนะโอเคก็ เดี๋ยวจะเก็บไปนะครับผมมาเก็บมานะครับอะไรเก็บได้ก็คือเก็บให้หมด นะครับเพราะว่าเราจะเก็บทั้งสวนเลยนะครับจะลองขายแบบ ทั้งสวนดูนะว่าแบบจะได้เยอะหรือเปล่านะครับผม เก็บมาให้หมดครับ เก็บมาเก็บมานะฮะ ชึบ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  อย่าให้เหลือนะ เนี่ยมาดูกันว่าจะขายได้กี่บาทนะครับทั้งสวนผมเลยนะ ทั้งสวนเลยนะครับ โอเคเก็บมาเก็บมา มาดูกันนะครับว่าจะเก็บได้เท่าไหร่จะได้เท่าไหร่กันนะครับผม มา เหลืออยู่ไหมนะตรงเนี้ย ไม่มีแล้วนะ มานะครับผมเดี๋ยวผมดูวันนี้ก่อนเมื่อกี้มันเพิ่งรีนะ ดูกันดูกัน แต่แค่เราซื้อไปละ ไม่มีอะไรดีๆนะครับผม มาทุกคนเรามาดูกันว่าขายได้ ทั้งสวนผมนะครับเดี๋ยวนะ ดูกันว่าได้กี่บาท มา 168,000 บาท โอ้ my god โคตรเยอะ โอ้พระเจ้าอย่างเยอะนะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมมีตังค์ทั้งหมด 215,399 นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ การ เล่นกากไปเทพ EP เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมก็ สำหรับนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ผมด้วยแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับไม่ไหวแล้วครับผมแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 